มาที่ตรงปั๊มมันไม่มีการย้อนใช่ไหมมัน
สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ มาดูนะครับปั๊มน้ำตัดต่อ ตลอดนะครับ ตอนที่ตัด เห็นไหมครับตอนที่ตัดเราจะได้ยินเสียงน้ำผ่านตรงนี้นะครับลูกค้าเบเกอร์ลงหน่อย
ไปถอดปลั๊กเห็นไหม
ถอดปลั๊กหน่อยครับ โน่ไป น้ำเส้นนี้เส้นในเนี่ยมันจะมีวาล์วแดงๆอยู่อ่ะ ปิดวาล์วเลย ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง ให้ลูกค้าดูนะครับ เส้นในแดงๆอ่ะปิดวาล์วแดงเลยลูกค้าถอดเบรกเกอร์ได้เลยครับ
ค่ะถอดแล้ว
อ่ะโนหมุน อ่ะเราก็ต้องเดินน้ำออกก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ช้าช้าช้า ดู ไม่มีอะไร ดูดีๆดูดีๆ เห็นไหมเหมือนมีเศษอะไรมาอยู่ตรงนี้ ไม่ถึงนะ นี่มันมีเศษหินอยู่ตรงนี้ มันมีเศษหินอยู่เมื่อกี้ เนี่ยเศษหินอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นเศษหินไหมเนี่ย จะออกยังไงเศษหินตรงนี้
ไม่เห็น
เห็นไหมตรงกลางเนี่ย เห็นปะ
แค่ตรงหน้านะเล็กๆกันนะ
ใช่เนี่ย
แค่เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวเม็ดเดียวตรงนี้เลย เนี่ย เมื่อกี้กล้องมันถ่ายได้อยู่มีเศษหินอยู่ โอเคเดี๋ยวเราเอาเศษหินออกก่อน อ่ะออกมาแล้วนะครับเศษหินนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าถ้าเราเอาเศษหินออกมาแล้วเนี่ยมันจะหายไหม อ่ะตอนนี้เราประกอบนะครับ
ค่ะ
เราเปิดน้ำนะครับแล้วก็ <coughs> เครื่องทำงาน เราปิดน้ำนะครับ เครื่องหยุด แล้วไม่มีเสียงน้ำย้อนกลับนะครับ ก็สาเหตุก็มาจากเศษหินเมื่อกี้นะ
ซ้ำนี่นึงอ่ะ
ครับเศษหิน
อยู่ในห้อง
นะครับเพราะว่าลูกค้าดูดตรงนะไม่มีท่อไม่มีถังพักน้ำนะครับเวลาเขาซ่อมประปาหรือว่าทำอะไรเนี่ยเศษหินมันก็จะมากับน้ำได้นะ เรียบร้อยนะครับ